สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้โบกะสิพาพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเบิ่งงัวอยู่คอกเนาะ ซึ่งงัวอยู่คอกนี่ก็เป็นลัมปีสกิน ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ทั้งเบิดนี่บ่เป็นอยู่โตเดียวค่ะ นอกนั้นเป็นเบิดเลยค่ะ แต่ที่ฉีดยาไปแล้วนี่มีอยู่สี่โตเนาะค่ะ ในสี่โตนี่ก็หายไปแล้วสามโตค่ะ อีกโตหนึ่งก็บ่ทันได้หลุดเนาะค่ะ แผลบ่ทันได้หลุด บ่ทันได้แห้งดีปานใดค่ะ ตัวนี้เป็นงัวโครงที่โบเคยได้มาในราคา 31.5 คะแนนค่ะพี่น้อง เคยได้มาในราคา 31.5 เนาะ ถ้าผู้ใดที่เป็น FC แล้วก็ติดตามการเลี้ยงงัวโครงของโบ ซึ่งโบใช้ระยะเวลาแค่เดือนเดียวเนาะ งัวโครงก็อ้วน ตอนเนี้ยเขาผสมแล้วเนาะค่ะ ผสมแล้ว เขาเป็นสัดชัดเจนไป รอบแรกเป็นสัดไปนี่ มันบ่ชัดเจน โบก็เลยบ่อยากผสมนับรอบ บัดตะพอนับรอบ บัดตะพอมาครบรอบมันบ่เป็นสัดค่ะ บัดตะพอมาเป็นสัดรอบที่สามก็เป็นชัดเจนคือกัน แต่ว่าช่วงนั้นนี่ลัมปีสกินค่อนข้างระบาดหนัก ลัมปีสกินค่อนข้างระบาดหนักเนาะค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งผสม เพราะว่าหยัง เวลางัวมีลูกเนี่ยค่ะ เวลาฉีดยาค่อนข้างที่สิลำบากในการฉีดยา เพราะว่าหยัง เพราะว่ายาที่ออกฤทธิ์ในการรักษาลัมปีสกินได้ดี บ่ว่าจะเป็นลดไข้ แก้ปวด แก้แพ้เนี่ยค่ะ มันจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ เป็นยากลุ่มที่มีสเตียรอยด์เนาะค่ะ เวลาเขาฉีดเข้าไปในงัวที่ตั้งท้องเนี่ยค่ะ มันมีภาวะที่สิเฮ็ดให้งัวนี่แท้ง คุณหมอก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งผสมเถาะ บัดทีนี้ปรากฏว่ารอบที่สี่วังหันนะคะ รอบที่สี่วังหันคือเป็นสัด เป็นสัดเฮากะค่อนข้างที่จะควบคุมลัมปีสกินภายในคอกเฮาได้ค่อนข้างดีเนาะค่ะ เฮาก็เลยทำการผสมไป ปรากฏว่าผสมได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นตุ่มขึ้นไหมเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาผสมแล้วเนาะ แม่เขายาวเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือผสมแล้วเนี่ยค่ะ เห็นตุ่มขึ้นเนี่ยค่ะ พี่น้อง นี่เห็นบ่ เนี่ยค่ะ ตุ่มเขาขึ้น แต่ว่าขึ้นปุ๊บมันก็แห้งปั๊บเลยเนาะค่ะ ถามว่าได้ฉีดยาบ่ ตัวนี้บ่ได้ฉีดเด้อค่ะ พี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ฉีด เพราะว่าหยัง คืองัวจั่งที่บอกค่ะ ถ้าสมมุติว่างัวมันท้อง งัวท้องหรือสิบ่ท้องก็ตามเด้อค่ะ งัวท้องบ่ท้องก็ตาม ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นลัมปีสกินแค่แบบตุ่มหนึ่งสองตุ่มจั่งซี้ค่ะ แล้วงัวแบบบ่มีภาวะซึม บ่มีภาวะซึม หรือว่าบ่มีภาวะที่บ่กินหญ้าบ่กินน้ำ เฮาก็อย่าเพิ่งฉีดเด้อค่ะ เพราะว่าการฉีดยาหลายนี่มันก็บ่ได้ว่าดีเสมอไปเนาะค่ะ มันบ่ได้ว่าดีเสมอไป งัวนี่ให้เขาสร้างภูมิต้านทานเพื่อรักษาเจ้าของก่อน อย่าฟ้าวเร่งยาเด้อค่ะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งค่ะ คือ การฉีดยาเนี่ยค่ะ การฉีดยาแต่ละครั้งอ่ะ มันก็จั่งที่บอกอะล่ะค่ะ จั่งที่บอกคือ <laughs> สัตวแพทย์จริงๆ นี่คือตอนนี้หายากมากในการที่จะรักษางัวเนาะค่ะ โบกะสอบถามสัตวแพทย์โดยตรงนะคะ ให้สัตวแพทย์โดยตรงมาทำการรักษาให้ เพราะว่ามันก็เป็นโรคระบาดค่ะ การวินิจฉัยโรคแต่ละระยะนี่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ คือจั่ง FC ทางบ้านแหละค่ะ เพิ่นเสนอแนะเข้ามาว่าแบบ โอ้ สัตวแพทย์นี่ หมอแท้ๆ นี่หายากเนาะค่ะ ก็เลยต้องเอาหมออาสาแน่ บ่ซั้นก็ฉีดยางัวเองแน่จั่งซี้ค่ะ เพิ่นกะ เขาเอิ้นว่าจั่งใด มันก็มีความจำเป็นแตกต่างกันเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่คอกโบนี่ก็พอหาสัตวแพทย์จริงๆ ได้อยู่ แต่ถามถึงค่าใช้จ่าย มันก็มีค่าใช้จ่ายแหละค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้เพิ่นมาฉีดผ่านปศุสัตว์ เฮาบ่ได้ไปถามผ่านปศุสัตว์ เฮาติดต่อเพิ่นส่วนโตเนาะค่ะ ติดต่อเพิ่นส่วนโตให้รักษาให้เป็นการส่วนโตเนาะค่ะ ก็เสียค่ารักษาครั้งละ 300 ค่ะ ครั้งละ 300 มีบางครั้งฉีดพร้อมกันสองโต เพิ่นคิดนำจั่งซี้ค่ะ เพิ่นเก่า 500 แต่ว่าฉีดละครั้งกะจำนวนยาก็อยู่ประมาณ 3 โดส 3 เข็มเนาะค่ะ ประมาณ 3 เข็ม ครั้งละ 300 บาท เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็เริ่มอ้วนแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเคยติดตามเป็น FC เนาะ สิฮู้ว่าตัวนี้นี่ตอนเอามานี่ โอ้ อย่างจ่อยเลยค่ะ โครงของแท้ โครงชนิดแท้ค่ะ ตอนนี้ก็ผสมประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็ว่าแบบคอกเฮามันควบคุมลัมปีสกินได้แล้ว ก็เลยทำการผสมนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ แต่มีตุ่มเดียวแค่นั้นเนาะค่ะ ตัวนี้ก็บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะ ตุ่มก็เริ่มแห้งเอง เขาก็แข็งแรงดีอยู่นะ ก็แข็งแรงบ่ซึม กินหญ้ากินน้ำได้ปกติค่ะ เลยบ่ได้ฉีดยา นี่ค่ะ อันนี้ก็แม่หูยาวฮินดูบราซิลค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสัดไปแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เป็นอีกรอบอะค่ะ ฮินดูบราซิลสิค่อนข้างเป็นสัดยากแน่เนี่ยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกตัวเนาะค่ะ ที่บอกว่าเป็นแบบรักษาบ่หายนำเขา ตัวนี้น้องปีใหม่ค่ะ ตอนเป็นคือขาบวมเลยค่ะ พี่น้อง น้องปีใหม่นี่ตอนเป็นคือเขาขาบวมเนาะ สีแดงดีค่ะ ตัวนี้ลูกปีศาจแดง นี่ ตัวนี้ลูกปีศาจแดงเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ผสมไปแล้ว จักสิผ่านบ่ผ่านล่ะพี่น้อง ตอนแรกก็ผ่าน ผ่านรอบไปได้ประมาณสองรอบ จั่งได้แค่ว่าเป็นสัดอีกเนาะค่ะ โอ้ เสียเวลาค่ะ ผสมงัวทุกมื้อนี้เสียเวลาแฮงพี่น้อง เสียเวลาค่ะ ผสมผ่านรอบไปแล้วก็เป็นสัดอีก มาเป็นใส่ แล้วก็มาเป็นสัดใส่ช่วงเป็นลัมปีสกินก็บ่กล้าผสมอีก เนี่ยค่ะ ตอนที่เขาเป็นลัมปีสกินนะคะ อาการตัวนี้มันก็สิแตกต่างจากตัวอื่นเนาะ ตัวอื่นสิเป็นตุ่ม ปรากฏว่าน้องปีใหม่นี่บ่เป็นตุ่มค่ะ แต่ว่าขาบวม ขาบวมเลยค่ะพี่น้อง ขาหลังข้างซ้ายบวม แล้วก็รู้สึกว่าสิย่างบ่ได้ สิเจ็บขานะ เฮาก็เลยให้คุณหมอเพิ่นมาฉีดยาเนี่ยค่ะ บ่เป็นตุ่มเด้ เท่าที่สังเกตตอนนี้ก็บ่เป็นตุ่ม หรืออาจสิเป็นตุ่ม เฮาก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่างัวบราห์มันนี่ งัวบราห์มันนี่ก็คือเขาหนังหนานะ พอหนังหนาแล้วตุ่มขึ้น เฮาก็เบิ่งบ่ออกนะคะ แต่ว่าก็สิเห็นเป็นตุ่มอยู่น้อยๆนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สิเห็นเป็นตุ่มอยู่ตำแหน่งนี้ ตุ่มหนึ่งแค่นั้นแหละค่ะ อยู่ขาหลังข้างซ้าย เป็นตุ่มนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็แห้งแล้วเนาะค่ะ นี่ก็บวมอยู่ ขาก็บวมอยู่ ถ้าเบิ่งใส่กันจั่งซี้ ขาบวมอยู่ค่ะ ปีใหม่เบิ่ง นี่ค่ะ เบิดคอกมีน้องเปาตัวเดียวค่ะ บ่เป็น มีน้องเปาตัวเดียวบ่เป็นค่ะ เพราะว่าน้องเปานี่เขาเพิ่งฉีดยาบำรุง AD3E ไปนะคะ ก่อนสิเป็นโรคระบาดลัมปีสกินเนี่ย เขาเพิ่งฉีดยาบำรุงไปนี่พี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งน้องดำ น้องดำถ้าผู้ใดเป็น FC เนี่ยค่ะ ก็สิฮู้ว่าผสมมาสามรอบบ่ติดพี่น้องเอ้ย ผสมสามรอบบ่ติด ผสม ปรากฏว่ารอบที่สี่ผสมติด แต่ว่าเป็นลัมปีสกิน ตอนหมอมาฉีดยาเพิ่นก็แนะนำแล้วค่ะว่า โอ้ ถ้าสมมุติว่าฉีดยากลุ่มที่ออกฤทธิ์รุนแรง หรือว่าเฮ็ดให้งัวหายไวเนี่ย มันจะมีภาวะที่เฮ็ดให้งัวแท้งเด้อ เฮาก็ตัดสินใจต้องฉีดละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้เป็นสัดอีกรอบเนาะ ก็บ่ทันได้เป็นสัดอีกรอบ ก็ลุ้นอยู่ล่ะค่ะว่าลูกเขานี่สิอยู่บ่ สิติดบ่ หรือว่าสิบ่อยู่ หรือว่าสิจั่งใดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องนับมื้อลุ้น แต่ว่าผ่านรอบมาแล้วรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง ตุ่มเขากำลังสิแห้งค่ะ ตุ่มน้องดำกำลังสิแห้ง เนี่ยค่ะ กำลังสิแห้ง ตอนที่เขาเป็นเนี่ยค่ะ ตุ่มเขาขึ้นเด้พี่น้อง ตัวนี้ตุ่มขึ้น ตุ่มขึ้นได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ งัวมันบ่ซึมค่ะ กินหญ้ากินน้ำได้ปกติดี มีเท่านี้ ก็เลยบ่ได้ฉีดยา ปรากฏว่าอีกรอบที่เห็นคือเขาขาบวม เจ็บขาย่างบ่ได้เลยค่ะ อีกมื้อที่เห็นคือขาบวมเจ็บขาย่างบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็คือให้หมอมาฉีดยาเนาะค่ะ ตัวนี้ฉีดยาไปสามรอบแล้ว รวมๆ คือตอนนี้เบิดไปเก้าเข็มเนาะค่ะ เบิดไปเก้าเข็ม กะแผลแห้งดี บ่มีอาการบวม ตะกี้มีคอบวมขาบวมเนาะค่ะ อาการบวมของคอของขาบ่มี แต่ว่าตุ่มบ่ทันได้หลุดแหละพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตุ่มหนักๆ เป็นอยู่สองตุ่มแค่นี้เนาะ ตุ่มอื่นก็ยุบเบิดแล้ว หลักๆ จะมีอยู่สองตุ่มแค่นี้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ในท้องก็ผสมผ่านรอบไปหนึ่งรอบ จักสิติดบ่ติดบ่ฮู้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนสองตัวนี้พี่น้อง ส่วนสองตัวนี้แม่ขาวนี่ค่ะ ตอนเป็นลัมปีสกินนี่เป็นบ่รุนแรง เป็นบ่รุนแรงเด้ เฮาเห็นเป็นลักษณะแบบชี้ฟู ขนชี้ฟูแหมค่ะ ขนเป็นฟอยซื่อๆ อ้วนดีดีค่ะพี่น้อง เบิ่งขนใหญ่ ตัวนี้ท้องได้หว่าง 3 เดือน 3 เดือนเข้าเดือนที่ 4 แล้วเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ โชคดีแน่ ตัวนี้คือฉีดยารอบเดียวหาย ฉีดยารอบเดียวหายนะคะ เป็นยากลุ่มบ่มีสเตียรอยด์เนาะ ฉีดยา ครั้งแรกที่ฉีดยาคือมียาแก้แพ้ แก้ไข้ มีแก้แพ้ แก้ไข้ แล้วก็บำรุงเนาะค่ะ แก้แพ้ แก้ไข้ บำรุงเนาะค่ะ อันนี้คือเซตแรก แต่ว่าชื่อยาอีหยังแน่เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ เนี่ยพี่น้อง ส่วนตัวนี้น้องเล่ น้องเล่กะฉีดตั้งแต่ตอนเป็นฟุยค่ะ มีขนชี้ฟูเป็นขุย งัวบ่ได้ซึมบ่ได้หยัง แต่ว่าเพิ่นฉีดยาแก้แพ้กับยาถ่ายพยาธิให้เนาะค่ะ น้องเล่นี่ก็หาย ก็สรุปตอนนี้ในคอกกะสิมีน้องดำแค่ตัวเดียวเนาะค่ะ ที่แบบยังบ่ทันได้หาย แต่ว่าแผลตอนนี้ก็ค่อนข้างดีแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้จั่งใดก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ